ฟังให้ดีนะโยม แค่มีสิ่งนี้ จะเป็นเศรษฐี เป็นผู้ร่ำรวย สมดั่งใจปรารถนา ท่านผู้ฟังคะ เคยสงสัยไหมว่า ทำไมบางคนรวย บางคนจน บางคนสวย บางคนขี้เหร่ ทำไมบางคนเกิดมาสุขสบาย มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ และอีกหลายๆคนเกิดมาลำบากหาเงินมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอย่างยากลำบากเลย บางคนยากจนแล้วยังพิการ ทำไมคนเราจึงต้องเผชิญกับเรื่องเหล่านี้ คนเราเลือกเกิดได้หรือไม่ คลิปนี้บัวบูชามีคำตอบมาฝากท่านผู้ฟังค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ฟังให้ดีนะโยม คนเราเลือกเกิดได้ เราเป็นผู้ลิขิตชีวิตของตัวเราเองไม่ใช่พระพรหมหรือเทวดาอารักษ์ใดๆทั้งสิ้น แต่เราลิขิตชีวิตของตัวเอง ด้วยสิ่งที่เรากระทำ เรียกว่ากรรมลิขิต ไม่ใช่พรหมลิขิต กรรมลิขิตคือสิ่งที่เราเคยทำไว้ ทั้งกรรมในอดีตชาติ และกรรมในปัจจุบันชาติ ประกอบกันเป็นตัวลิขิตชีวิตตัวของเรา เมื่อเราจะมาเกิด กรรมในอดีตที่เราทำเอาไว้ จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะเกิดที่ไหน ในสถานภาพใด บางท่านสงสัยว่าทำไมคนบางคน เกิดมาในบ้านที่มีฐานะร่ำรวย คนบางคนเกิดมาในบ้านที่มีฐานะยากจน แต่ละคนเกิดมามีต้นทุนไม่เท่ากัน บางคนพิการ บางคนเกิดมามีรูปร่างหน้าตางดงาม บางคนเกิดมามีสติปัญญาดีเป็นต้นหลายท่านไม่เข้าใจ น้อยเนื้อต่ำใจว่าตนเองโชคร้าย เพราะหาคำตอบไม่ได้ บ่นกับตัวเองว่าอย่างนี้ไม่ยุติธรรม แต่จริงๆแล้วทุกอย่างมีที่มาที่ไป ไม่มีอะไรเกิดมาโดยความบังเอิญ ทุกอย่างล้วนมีเหตุทั้งสิ้นจากกรรมที่เราทำไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่าชีวิตเราเองสามารถเลือกเกิดได้ จึงต้องถามต่อไปว่าควรหรือไม่ที่เราจะออกแบบชีวิตของเราให้ดีงาม ยกตัวอย่างในครั้งพุทธกาล มีเศรษฐีท่านหนึ่งชื่ออานันทเศรษฐี มีฐานะร่ำรวยมาก มีทรัพย์ถึง แปดสิบ โกฏ หรือเท่ากับ แปดร้อย ล้านกหาปณะ ถ้าเทียบค่าเงินในปัจจุบันก็หลายหมื่นล้านบาท อานันทเศรษฐี เป็นเศรษฐีใหญ่ของเมืองแต่เป็นคนขี้เหนียว สลึงก็ไม่ให้กระเด็น เขามักจะสอนลูกสอนหลานว่า ลูกเอ๋ย อย่าคิดว่าทรัพย์ที่เรามีนี้มากมาย ถ้าลูกใช้จ่ายออกไป วันใดวันหนึ่งทรัพย์นี้ก็อาจจะหมดลงได้ เพราะฉะนั้นลูกจงอย่าปันทรัพย์ให้ใครแม้แต่น้อย เราจะได้รักษาความรวยเอาไว้นานๆ นี่คือสิ่งที่อานันทเศรษฐีคิด และพยายามสอนลูกสอนหลานมาโดยตลอด อานันทเศรษฐีได้แอบเอาเงินไปฝัง เพราะในสมัยก่อนยังไม่มีธนาคาร เขาเอาเงินไปใส่โลง แล้วก็ฝังเอาไว้เป็นขุมทรัพย์ห้าแห่งด้วยกัน เพราะคิดว่าถ้าฝังทรัพย์ไว้ที่เดียวกันหมด หากเกิดอะไรขึ้นมาจะมีปัญหาได้ เขาจึงกระจายความเสี่ยง โดยการฝังทรัพย์ไว้ห้าแห่ง โดยไม่บอกให้ลูกรู้ เพราะกลัวว่าถ้าบอกไปแล้ว เดี๋ยวลูกอาจจะไปแอบขุดทรัพย์ของตน อานันทเศรษฐีตั้งใจว่า เมื่อถึงคราวใกล้ตายค่อยบอกลูก เรื่องขุมทรัพย์ที่ตนฝังไว้ แต่เผอิญอานันทเศรษฐีตายกระทันหันจึงไม่ทันได้บอก ในครั้งพุทธกาล ตำแหน่งเศรษฐีเป็นเหมือนตำแหน่งผู้บริหารเศรษฐกิจของเมือง คล้ายๆรัฐมนตรีคลังในปัจจุบัน หลังจากที่อานันทเศรษฐีตาย พระราชาเรียกลูกของอานันทเศรษฐีที่ชื่อว่ามูลสิริเข้าเฝ้า แล้วตั้งให้มูลสิริเป็นเศรษฐีแทนพ่อ ส่วนอานันทเศรษฐีพอตายก็ไปเกิดในท้องของหญิงจันทานอยู่ที่ประตูเมือง เพราะไม่ได้ทำบาปกรรมหนักอะไรมากนัก จึงไม่ไปอบาย ยังสามารถกลับมาเกิดเป็นคนได้ การที่อานันทเศรษฐีไปเกิดในหญิงท้องจันทานนี้ เขาออกแบบชีวิตด้วยตัวของเขาเอง ด้วยความที่ชาติก่อนเป็นคนขี้เหนียวมาก จึงมาเกิดในท้องของหญิงจันทาน พอเกิดมาก็ยากจน ยิ่งกว่านั้น ทันทีที่อานันทเศรษฐีมาเกิดในท้องแม่ หมู่คนจันทานที่อาศัยอยู่ที่ประตูเมือง ก็แทบจะหางานทำไม่ได้ อิทธิพลจากวิบากกรรมความตระหนี่แบบสุดๆ ส่งผลแผ่ไปทั่ว หญิงจันทานผู้นี้ อาศัยรวมอยู่กับคนจันทานประมาณพันตระกูล คนจันทานเหล่านั้นรู้สึกว่าผิดสังเกต เพราะแต่ก่อนพวกเขาไม่เคยลำบากขนาดนี้ ตอนนี้แค่พอจะได้ข้าวมากินเพื่อยังชีพก็แสนสาหัส ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร พวกเขาจึงตัดสินใจลองแยกคนทั้งพันตระกูลออกเป็นสองส่วน ปรากฏว่าตระกูลส่วนที่หญิงจันทานผู้นี้อยู่กลับฝืดเคือง ในขณะที่อีกกลุ่มมีชีวิตที่ดีขึ้น จากนั้นพวกเขาก็ค่อยๆแยกกันอยู่ทีละครึ่งทีละครึ่ง สุดท้ายก็มาพบว่า ตัวของหญิงจันทานนี้เป็นกาลกินี จนท้ายที่สุดพ่อบ้านทนไม่ไหว ถึงขนาดต้องขอแยกตัวออกจากหญิงจันทานผู้นี้ ที่ยังอุ้มลูกอยู่ในครรภ์ ชีวิตของหญิงจัณฑาลลำบากมาก การงานก็หาไม่ได้จนต้องออกไปขอทาน กว่าจะได้ข้าวมานิดนึงพอประทังชีวิตก็แสนสาหัส เมื่อคลอดลูกออกมา มือเท้า ตา หูจมูก ปาก มันบิดเบี้ยวไปหมด ตาเหล่จมูกบิด ปากแหว่ง หน้าตาเหมือนปีศาจคลุกฝุ่นดูไม่ได้ มิหนำซ้ำวันไหนถ้าแม่พาลูกออกไปขอทานด้วย วันนั้นก็มักจะขอทานอะไรไม่ได้เลย ต้องทิ้งลูกไว้ที่บ้าน ตัวเองออกไปขอทาน จึงพอจะได้อาหารมาบ้าง แล้วก็เอาอาหารมาแบ่งให้ลูกกิน ครั้นพอลูกอายุได้ประมาณ สี่ถึงห้า ขวบ เริ่มช่วยเหลือตัวเองได้ แม่ก็บอกว่า ลูกเอ๋ย แม่ดูแลเจ้ามาถึงขนาดนี้ จนตัวเองแทบตาย เจ้าก็พอเดินได้แล้ว ไปขอทานเลี้ยงชีพเองเถอะนะ ว่าแล้วก็ส่งกระเบื้องแตกให้แผ่นหนึ่ง จากนั้นเด็กน้อยอดีตอานันทเศรษฐี ก็จำใจต้องถือกระเบื้องออกไปขอทานเลี้ยงชีพเอง อยู่มาวันหนึ่ง เด็กน้อยอดีตอานันทเศรษฐี เดินผ่านมาที่หน้าบ้านของตัวเอง ก็ระลึกชาติได้ จำได้ว่านี่เป็นบ้านของตน จึงเดินเข้าไปในบ้าน แต่พอลูกของมูลสิริเศรษฐี เห็นหน้าเด็กน้อยปีศาจคลุกฝุ่นเข้าก็ร้องไห้เพราะตกใจกลัว คนรับใช้ในบ้านเลยต้องหิ้วเด็กน้อย อดีตอานันทเศรษฐีไปโยนทิ้งที่กองขยะ เหตุเพราะทำให้ลูกเศรษฐีตกใจ เวลานั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จบิณฑบาตผ่านมาพอดี มีพระอานนท์เดินตามหลัง พระองค์เห็นเหตุการณ์นั้นก็ทรงแย้มสลวน ซึ่งเมื่อพระองค์ทรงแย้มพระโอษฐ์ แสงส่องมากระทบพระเขี้ยวแก้วของพระองค์ ก็จะมีแสงวาบออกมา พระอานนท์เห็นดังนั้นก็รู้ว่ามีเหตุเกิดขึ้น จึงกราบทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า มีเหตุอันใดหรือพระพุทธเจ้าข้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า อานนท์ เธอเห็นเด็กน้อยในกองขยะนั่นหรือไม่ เด็กคนนั้นคืออานันทเศรษฐี จากนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้พระอานนท์ตามมูลสิริเศรษฐีและครอบครัวทั้งหมด รวมทั้งเด็กน้อยปีศาจคลุกฝุ่นมาประชุมพร้อมหน้ากัน แล้วจึงตรัสกับมูลสิริเศรษฐีว่าพวกท่านรู้หรือไม่ว่า เด็กน้อยปีศาจคลุกฝุ่นผู้นี้เป็นใคร ทุกคนตอบตรงกันว่าไม่รู้เด็กที่ไหน หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสต่อไปว่า เด็กคนนี้พบในอดีตคือพ่อของพวกท่านอานันทเศรษฐี แต่ทุกคนต่างก็ไม่มีใครเชื่อ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสสั่งให้เด็กน้อยปีศาจคลุกฝุ่นไปชี้ขุมทรัพย์ห้าแห่ง สุดท้ายลูกๆทุกคนจึงยอมเชื่อว่าเด็กน้อยปีศาจคลุกฝุ่นคือพ่อของพวกเขาจริงๆ เพราะเด็กน้อยชี้ขุมทรัพย์ได้ตรงจุดและถูกต้องทั้งหมด สุดท้ายทุกคนในครอบครัวก็ยอมให้การอุปถัมภ์เด็กน้อย เขาจึงรอดตัวมาด้วยบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าเราคือผู้ออกแบบชีวิตของตนเอง จากชาติปัจจุบันเป็นมหาเศรษฐี แต่เลือกออกแบบชีวิตให้ชาติหน้าเกิดมายากจน ด้วยการขี้เหนียวสุดๆในชาตินี้ ผลคือเมื่อตายลงแล้วก็มาเกิดยากจนสุดๆ ไปอยู่กับใคร คนนั้นก็พลอยลำบาก ด้วยอายตนะความตระหนี่ที่ทีเหนียว ที่โบราณเรียกว่าเป็นกาลกินี ดังนั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ก็ต้องมาดูต่อว่าเราควรจะเลือกเกิดอย่างไร แล้วเราจะออกแบบชีวิตของเราอย่างไรดี หากเราต้องการเกิดมามีฐานะดีร่ำรวย เราก็ต้องออกแบบชีวิต โดยในชาตินี้เราต้องไม่ตระหนี่ ไม่เห็นแก่ตัว แต่ต้องเป็นคนมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อแบ่งปัน เห็นใครลำบากก็หาทางช่วยเหลือเขา เห็นใครขาดแคลนก็แบ่งปันให้เขาบ้าง แบ่งปันบนพื้นฐานของความดี ไม่ถึงขนาดทำให้ตัวเองเดือดร้อน มีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์และสัตว์อื่นๆ ต้องพร้อมที่จะแบ่งปันให้ความช่วยเหลือทุกชีวิต รวมทั้งรู้จักทำบุญให้ถูกเนื้อนาบุญด้วย คือทำบุญกับพระรัตนตรัยด้วย อานิสงส์ผลบุญก็จะส่งผลให้ชาติหน้า เราเกิดมาร่ำรวย ไม่ตกอับอย่างแน่นอน หากเราต้องการเกิดมาเป็นคนเฉลียวฉลาด ก็ต้องออกแบบชีวิตตนเองตั้งแต่ชาตินี้ โดยเราต้องหมั่นสร้างปัญญาบารมี เช่นสนับสนุนทุนการศึกษาให้เด็กๆที่เรียนดีแต่ยากจน หรือถวายทุนการศึกษาแด่พระภิกษุสามเณร ที่ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัย หรืออาจจะทำบุญทำทานทางด้านการศึกษา แบ่งปันตำราเรียน ค่าเล่าเรียน สร้างอาคารเรียนเป็นต้น ซึ่งอานิสงส์เหล่านี้จะส่งผลให้เรามีสติปัญญาดี ที่สำคัญต้องไม่ดูถูกผู้อื่น ไม่ทะนงตนคิดว่าตนเองมีปัญญาดี แล้วไปดูถูกผู้อื่นว่าโง่ ไม่ฉลาดเหมือนเรา หากไปดูถูกผู้อื่นแล้วแล้วก็ ชาติหน้าเราจะเกิดมามีปัญญาทึบ ยกตัวอย่างในครั้งพุทธกาล มีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อ พระจุลปันทก ชาติก่อนท่านฉลาดมาก แต่ไปดูถูกพระภิกษุรูปอื่นว่าฉลาดสู้ตนไม่ได้ ผลคือชาตินี้เกิดมามีปัญญาทึบ ท่านมีพี่เป็นพระอรหันต์ชวนท่านมาบวช พอท่านบวชเป็นพระแล้ว กลับท่องคาถาเพียงสี่บรรทัดไม่ได้ เวลาผ่านไปสามเดือน ท่องไปท่องมาก็จำไม่ได้สักที ปัญญาถูกปิดกั้น จนพี่เอ่ยว่าน้องคงบวชต่อไม่ไหวแล้ว เพราะแค่บทสวดมนต์สามสี่บรรทัด ยังท่องจำไม่ได้เลย ขอให้น้องสึกเถิด แต่ดีที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงช่วยไว้ จนพระจุลปันทกเถระได้เป็นพระอรหันต์ในที่สุด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปดูถูกดูหมิ่นสติปัญญาผู้อื่นเด็ดขาด แต่ละคนก็มีข้อดีของตัวเองทั้งนั้น ในเรื่องความจำเขาอาจจะสู้เราไม่ได้ แต่เรื่องอื่นๆ เขาอาจจะดีกว่าเราก็ได้ เราต้องไม่ดูถูกใคร ที่กล่าวมานี้คือองค์ประกอบที่จะนำมาซึ่งความเฉลียวฉลาด แต่หัวใจสำคัญของที่มาของความฉลาดคือต้องหมั่นเจริญสมาธิภาวนา การทำสมาธิภาวนานี้เป็นหัวใจหลักที่จะนำสติปัญญามาสู่เราโดยตรง ไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรก็จะราบรื่น คิดอ่านการใดจะทะลุปลุกโปร่งแทงตลอด ถึงคราวปฏิบัติธรรมก็จะสามารถบรรลุธรรมได้โดยง่าย เกื้อหนุนประโยชน์ในชาตินั้นๆ รวมทั้งประโยชน์ในชาติหน้าด้วย ตลอดจนประโยชน์อย่างยิ่งคือการบรรลุธรรม เพราะฉะนั้นต้องมีความเพียรในการนั่งสมาธิภาวนา โดยสรุปคือหัวใจสำคัญที่ทำให้เป็นคนฉลาด บางคนรวยทั้งทรัพย์ รวยทั้งเพื่อน เพราะว่าตัวเองทำบุญแล้วก็ยังชวนคนอื่นทำด้วย ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไป ใครอยากจะเป็นคนที่มีพวกพ้องมาก มีคนคอยช่วยเหลือเต็มที่ ก็ขอให้ตั้งใจทำความดี ทำบุญทำกุศล แล้วมันชวนคนอื่นมาทำบุญด้วยกันมากๆ เราก็จะมีเพื่อนดีเป็นจำนวนมาก จะทำอะไรก็สำเร็จ กลายเป็นสมัชชาคนรวย เป็นสมาคมมหาเศรษฐี เมื่อเราเกิดมาแล้วมีเพื่อน ล้วนแต่เป็นมหาเศรษฐี เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นประธานาธิบดี ประเทศนั้นประเทศนี้ ทำอะไรก็จะไหลลื่นสะดวกสบาย หากต้องการผลอย่างนี้ เราก็ต้องประกอบเหตุทำความดี แล้วชวนคนอื่นทำความดีไปกับเราด้วยมากๆนั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ พระพุทธองค์ตรัสถึงกฎแห่งกรรม ว่าอดีตชาติได้ประกอบแต่กรรมดี จึงเกิดมาเป็นคนมียศสูงศักดิ์และร่ำรวยในโภคทรัพย์ ผู้ใดบำเพ็ญธรรมมาโดยตลอด จะได้บุญวาสนาในทุกภพชาติ มนุษย์จงฟังให้ดี ฟังตถาคตกล่าวผลกรรมของไตรภพ ผลกรรมของไตรภพเป็นเรื่องใหญ่ จงอย่าดูหมิ่นพุทธพจน์ จงฟังผลกรรมดังต่อไปนี้ ปัจจุบันเป็นขุนนางเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนนำทองคำสร้างพระพุทธรูป สิ่งที่ได้รับในชาตินี้ เพราะชาติก่อนทำไว้ ถวายเครื่องทรงสักการะพระพุทธองค์ ทองคำสร้างองค์พระดั่งสร้างตนเอง เครื่องทรงสักการะคืออาภรณ์ประดับกาย ดังนั้นอย่าคิดว่าเป็นขุนนางนั้นง่าย หากไม่สร้างบุญก่อกุศลแต่ปางก่อนไว้ ไฉนเลยจะได้รับ มีรถนั่งมีเรือขี่ เพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนสร้างถนนทำสะพาน มีเสื้อผ้าแพรพันประดับกายเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนบริจาคเสื้อผ้าให้ผู้ยากจน มีอาหารกินอิ่มสมบูรณ์เพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนบริจาคข้าวปลาอาหารและน้ำดื่มให้ผู้ยากจน ที่ไม่มีจะกินจะใส่เพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนไม่เคยบริจาคทานเลยแม้แต่น้อย มีตึกรามบ้านช่องอยู่เพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนบริจาคข้าวสารช่วยผู้ยากไร้ มีบุญวาสนาบารมีเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนสร้างวัดสร้างศาลา มีหน้าตามีบุญหนักศักย์ใหญ่เพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนบูชาพระพุทธรูปด้วยดอกไม้ของหอม มีปัญญามีความปราดเปรื่องเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนนั่งสวดมนต์สรรเสริญพระนามพระพุทธเจ้า มีภรรยาดีมีมารยาทพร้อมเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน สามีภรรยามีอายุยืนยาวเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนได้แต่งริ้วธงประดับหน้าพระพุทธรูป มีพ่อแม่อยู่ครบเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนเห็นอกเห็นใจผู้กำพร้า ไม่มีพ่อมีแม่เพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนชอบยิงนกตกปลา มีลูกหลานแยะเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนชอบปล่อยนกปล่อยปลา เลี้ยงลูกไม่รู้จักโตเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนชอบเจ็บแค้นผู้อื่น ชาตินี้ไม่มีลูกเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนข่มเหงรังแกลูกหลานชาวบ้าน ชาตินี้อายุยืนเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนชอบซื้อสัตว์ปลดปล่อยชีวิต ชาตินี้อายุสั้นเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ชาตินี้ไม่มีภรรยาเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนชอบผิดประเวณี ข่มขืนลูกเมียเขา ชาตินี้เป็นม่ายเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนชอบดูหมิ่นดูแคลนสามี ชาตินี้เป็นทาสเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนไม่รู้จักบุญคุณคนอื่น ชาตินี้มีตาดีเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนซื้อน้ำมันเติมตะเกียงบูชาพระ ชาตินี้ตาบอดเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนชอบอ่านหนังสือลามก ชาตินี้มีปากแหว่งเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนกล่าวใส่ร้ายผู้อื่น ชาตินี้หูหนวกเป็นใบ้เพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนปากร้ายชอบด่าว่าพ่อแม่ ชาตินี้หลังค่อมเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนหัวเราะคนที่ไหว้พระ ชาตินี้มืองอแขนคดเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนเคยตีพ่อแม่ ชาตินี้ขาเป๋ตีนเป๋เพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนทำลายถนนและสะพาน ชาตินี้เป็นวัวเป็นควายเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนเป็นหนี้เขาแล้วไม่ใช้คืน ชาตินี้เป็นหมูเป็นหมาเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนมีใจคิดหลอกลวงเขา ชาตินี้มีโรคมากเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนดีใจที่เห็นผู้อื่นเคราะห์ร้าย ชาตินี้สุขภาพดีเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนบริจาคยารักษาโรคผู้อื่น ชาตินี้ต้องติดคุกติดตารางเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนเห็นคนตกอยู่ในอันตรายแล้วไม่ยอมช่วยเหลือ ชาตินี้ต้องถูกเขาวางยาเบื่อตายเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนเบื่อปลาในคลอง ชาตินี้โดดเดี่ยวทุกข์ทรมานเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนใจบาปคิดแต่จะทำลายผู้อื่น ชาตินี้แคะแกรนเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนชอบเหยียดหยามดูแคลนคนรับใช้ ชาตินี้อาเจียนเป็นโลหิตเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนคอยปลุกปั่นยุแย่คนอื่นให้แตกแยกกัน ชาตินี้หูหนวกเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนฟังธรรมแล้วไม่เชื่อถือ ชาตินี้เป็นฝีหนองเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนทารุณสัตว์ ชาตินี้ตัวมีกลิ่นเหม็นเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนชอบอิจฉาริษยาผู้อื่น ชาตินี้ต้องแขวนคอตายเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนทำลายเขาเพื่อประโยชน์ตน ชาตินี้เป็นม่ายหรือโดดเดี่ยวเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนไม่รักลูกรักภรรยา ชาตินี้ถูกฟ้าผ่าตายเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนพูดจาเสียดสีผู้ออกบวช ชาตินี้ถูกสัตว์ร้ายกัดตายเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนชอบก่อศัตรูคู่อาฆาต สรรพกรรมที่ก่อไว้ กรรมตามสนอง ต้องตกนรกได้รับทุกข์ทรมานจะโทษใครเล่า อย่าพูดว่ากฎแห่งกรรมไม่มีใครเห็น กรรมสนองเร็วก็ตกที่ตัวเอง กรรมสนองช้าก็ตกกับลูกหลาน ถ้าไม่ศรัทธาพระรัตนตรัย ไม่รีบทำทาน ก็จงดูบุคคลที่มีบุญวาสนา เพราะเขาทำบุญไว้ตั้งแต่ชาติก่อน ชาตินี้บุญจึงสนอง แม้ปัจจุบันสั่งสมบุญกุศล บุญนั้นก็จะคุ้มครองถึงบุตรหลาน หากใครกล่าวร้ายเรื่องกฎแห่งกรรม ชาติหน้าก็ไม่ได้เกิดเป็นคนอีก ไปเกิดอยู่ในอบายภูมิ หากเชื่อถือยึดมั่นในกฎแห่งกรรม ความเจริญมั่งมีสีสุขก็จะมาเยือนถึงบ้าน หากใครคอยแนะนำเผยแพร่เรื่องกฎแห่งกรรม ก็จะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นชั่วลูกชั่วหลาน หากใครยึดมั่นในกฎแห่งกรรม คาดเคราะห์ภัยพิบัติจะอยู่ห่างไกลตัว หากใครเที่ยวบรรยายเรื่องกฎแห่งกรรมทุกๆชาติ จะเป็นบุคคลมีปัญญาเลิศ หากใครหมั่นสวดมนต์ในเรื่องกฎแห่งกรรม ชาติหน้าไปถึงไหนก็มีแต่คนนับถือ หากใครพิมพ์หนังสือเรื่องกฎแห่งกรรมแจก ชาติหน้าจะมีกายมงคลรุ่งโรจน์ หากจะถามเรื่องกฎแห่งกรรมของชาติก่อน ควรศึกษาเรื่องราวของพระกัสสปะพุทธเจ้า ที่มีรัศมีแวววาว หากจะถามถึงเหตุผลของชาติหน้า ก็ให้ดูพวกที่กล่าวร้ายพระธรรมในเมืองนรก หากบุคคลใดก็ตามที่ยึดมั่นในกฎแห่งกรรม ก็จะได้ไปเกิดในแดนสุขาวดี เรื่องกฎแห่งกรรมในสามโลกนี้พูดกันไม่จบ สวรรค์ไม่เคยขาดคุณจิตกุศล ในพระรัตนตรัยเป็นแก้ววิเศษ รู้จักสละบ้าง ผลได้รับเหลือคณานับ เหมือนดังสะสมอริยทรัพย์ไว้ในเซฟที่มั่นคง จะได้รับประโยชน์ทุกๆชาติไป หากถามถึงเรื่องชาติปางก่อน ก็ให้ดูผลที่ได้รับในปัจจุบัน หากจะถามเรื่องชาติหน้า ก็ให้ดูสิ่งที่กระทำในชาติปัจจุบันนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน นิพพานังปรมังสุขัง เราจะมีนิพพานเป็นที่ไป สาธุ